ในขณะที่ทุกคนกำลังมีความสุขกับชัยชนะ จู่ๆจั่วฟานก็ได้จริงจังขึ้นและพูดว่า ฟังนะทุกคน เตรียมตัวให้พร้อม การต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่จบ ทุกคนอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงและมองไปที่จั่วฟานโดยไม่รู้ว่าทำไม การต่อสู้กับสำนักซวนเทียนนั้นก็จบสิ้นลงแล้วไม่ใช่หรอ สำนักซวนเทียนก็ถูกทุบตีจนพิการไปแล้วนี่นา ทำไมการต่อสู้ถึงยังไม่จบอีกล่ะ จั่วฟานจึงพูดว่าก่อนอื่นเลย ข้ามีบางอย่างที่จะต้องบอกทุกคน เมื่อจั่วฟานเข้าใจถึงความสงสัยในใจของผู้คน เขาจึงรีบดึงชูชิงเฉิงเข้ามาหาเขา และพูดว่า ครั้งนี้ที่ข้าจัดการกับสำนักซวนเทียน นั่นก็เป็นเพราะเรื่องส่วนตัวของข้า จุดประสงค์หลักนั่นก็คือการช่วยภรรยาของข้า ขอบคุณทุกคนสำหรับความช่วยเหลือในครั้งนี้ จั่วฟานโค้งคำนับให้กับทุกคนอย่างสุดซึ้ง ทุกคนมองไปที่จั่วฟานอย่างว่างเปล่าและหัวเราะออกมา <laughs> พ่อบ้านจัว พวกเราเห็นแล้ว มันเป็นเรื่องใหญ่อะไรกันเล่า กงเฟิงไปก็ได้หัวเราะและโบกมือของเขาอย่างไม่แยแส เมื่อกลับไปที่นิกายเจ้านิกายก็ไม่ว่าอะไรหรอกสำหรับเรื่องนี้ จั่วฟานอดไม่ได้ที่จะยิ้มและส่ายหัว พร้อมกับเหลือบมองไปที่ทุกคน และพูดเสียงดังๆว่า นั่นก็คือสิ่งที่ข้าอยากจะพูดด้วยเช่นกัน การต่อสู้กับสำนักซวนเทียนในครั้งนี้เจ้าสำนักเซี่ยวูเหย่ไม่ได้รู้เรื่องในครั้งนี้ด้วย ข้าได้แอบอ้างคำสั่งของเขา ฮะ ทุกคนตกใจตาค้างจนตัวแข็งทื่อและหันไปมองที่จั่วฟานด้วยความไม่อยากจะเชื่อ นี่มันเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงมากเลยนะในการแอบอ้างคำสั่งของเจ้านิกายอย่างผิดๆแบบนี้ มันไม่สามารถยกโทษได้ เจ้าได้พาผู้อาวุโสและกงเฟิงทั้งหมดของนิกายออกมาโจมตีสำนักอื่น พวกเขาทั้งหมดเข้าใจอารมณ์ของเจ้านิกายเซี่ยวูเหย่ดีว่าเซี่ยหวูเหย่จะไม่มีทางปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้ เมื่อเห็นฉากนี้จั่วฟานก็หลีตาลงและพูดประโยคที่ทำให้ทุกคนตกใจขึ้น ดังนั้นในครั้งนี้ที่เรากำลังจะกลับไปที่สำนักมาร พวกเราจะไปยึดอำนาจของสำนักมารมาเป็นของพวกเราเอง ทุกคนหายใจเข้าลึกๆโดยไม่รู้ตัว และทุกคนก็ตกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดประโยคนี้ เห็นได้ชัดว่านี่คือการก่อกบฏอะไรกันหลังจากที่เอาชนะ อะไรกันหลังจากที่เอาชนะสำนักอื่นได้ พวกเราก็จะต้องกลับไปยึดสำนักของตัวเองงั้นหรอ ถึงแม้ว่าพวกเราจะเป็นปรมาจารย์สายมาร แต่ทุกคนก็ไม่มีใครคาดคิดว่าหลังจากที่พวกเขาออกจากนิกายในครั้งนี้ พวกเขาจะกลายเป็นกบฏในทันทีที่พวกเขากลับมา และถึงแม้ว่าทุกคนจะเป็นปีศาจแต่พวกเขาก็ยังคงมีความจงรักภักดีต่อสำนักอยู่บ้าง ดังนั้นนี่จึงกลายเป็นเรื่องที่ยากที่จะยอมรับสำหรับทุกคนในชั่วขณะหนึ่ง และไม่ต้องพูดถึงพวกปรมาจารย์และกงเฝิงของสำนักมารเลย แม้แต่หานเฉียนหญิงเองที่เป็นคนนอกก็ยังอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงกับคำพูดของจั่วฟาน เธอค่อยๆก้าวเข้าไปหาชูชิงเฉิงและกระซิบเบาๆว่า น้องสาวชิงเฉิง สามีของคุณนั้นมีอำนาจมากจริงๆ เขาวางแผนที่จะกลับไปยึดสำนักของเขาเอง แถมนี่ยังเป็นการตบหน้าผู้อาวุโสและกงเฝิงอย่างซ้ำๆ ให้พวกเขากลับไปก่อกบฏกับสำนักของตัวเองอย่างนั้นหรอ ข้าเดาได้เลยว่าทุกคนตอนนี้กำลังเสียใจที่ถูกหลอกให้ออกมาอย่างโง่เขลา พี่สาวเฉียนหญิง จั่วฟานไม่ใช่คนที่ไล่ตามชื่อเสียงและความมั่งคั่ง เขาก็แค่ปกป้องตัวเอง ชูชิงเฉิงถอนหายใจและส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ หลังจากครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง หานเฉียนหญิงก็พยักหน้าด้วยความเข้าใจ ใช่ ถูกต้อง การแอบอ้างคำสั่งของเจ้านิกายแบบนี้ มันเป็นอาชญากรรมที่ไม่อาจยอมรับได้ ดังนั้น การก่อกบฏแย่งชิงอำนาจในครั้งนี้ มันก็เป็นการสมควรแล้วล่ะ หากเขาไม่ก่อกบฏในครั้งนี้ เขาก็จะถูกไล่ตามโดยสำนักมารไปตลอดชีวิต และทุกคนก็เข้าใจถึงผลลัพธ์นี้ดี แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถลงมือได้อย่างเด็ดขาดเหมือนกับเขา อย่างกุยหลางของข้าก็ไม่มีทางที่จะกล้าทำแบบนี้อย่างแน่นอน ชูชิงเฉิงหัวเราะเบาๆ โดยไม่รู้ตัว จากนั้นก็มองไปที่ร่างของจั่วฟาน ใบหน้าของเขานั้นเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ชูชิงเฉิงได้คิดว่าจั่วฟานสามีของนางนั้นช่างเป็นวีรบุรุษที่กล้าหาญ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด เขาก็ไม่มีความลังเลและความสงสัย และเขาจะไม่ล้มเหลวอย่างแน่นอน จั่วฟานมองเห็นความลังเลในใจของผู้คน จึงได้พูดออกมาว่า จริงๆแล้ว หากเรื่องนี้สามารถแก้ไขได้อย่างสันติ ข้าก็ไม่ได้อยากที่จะก่อกบฏ และทุกคนก็รู้ว่าข้ากำลังจะออกจากสำนักมาร และข้าก็ไม่มีความคิดที่จะต่อสู้เพื่อชื่อเสียงและลาภยศ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อมีใครต้องการชีวิตของข้า ข้าก็จำเป็นที่จะต้องสู้ นี่คือวิธีทางสุดท้ายของข้า ผู้อาวุโสและกงเฝิงต่างมองไปที่กันและกันและกรอกตาไปมา และจั่วฟานก็ได้พูดขึ้นว่า ข้ารู้ว่าพวกท่านกำลังคิดอะไรอยู่ เดิมทีข้าก็ไม่ได้คิดที่จะก่อกบฏมาก่อน เดิมทีข้าคิดที่จะจากไปด้วยตัวคนเดียว แต่ก็มีสิ่งที่ข้าไม่สามารถทนได้ด้วย ข้าต้องการที่จะช่วยชีวิตพวกท่าน ข้าจะปล่อยให้พวกท่านตายไปโดยไม่สนใจใยดีได้อย่างไร ลองคิดดูถึงอารมณ์ของเซี่ยวูเหย่เถิด เขาจะปล่อยพวกท่านไปจริงๆอย่างนั้นหรอ เมื่อผู้อาวุโสและกงเฟิงได้ยินดังนั้น ร่างกายของพวกเขาก็อดสั่นสะท้านไม่ได้ จั่วฟานมองไปที่ทุกคนอย่างเย็นชาและตะโกนด้วยเสียงอันดังว่า ทุกคนตื่นเถอะ หยุดคิดถึงเรื่องของการสร้างสันติภาพได้แล้ว มันไม่มีทางเกิดขึ้นจริงหรอก ความโหดร้ายและความเลือดเย็นของเซี่ยวูเหย่นั้น ทุกคนทั้งนิกายก็รู้กันดี เขาไม่มีทางยอมได้หรอกที่ผู้อาวุโสและกงเฟิงนั้น ไปก่อสงครามกับนิกายอื่นมาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเขา นี่มันเป็นการท้าทายอำนาจของเขา และเขาก็เป็นคนที่จิตใจคับแคบมาก ข้ารู้ดี แต่นั่นมันเป็นเพราะเจ้าแอบอ้างคำสั่งของเขา มีผู้อาวุโสคนหนึ่งลุกขึ้นมาและชี้ไปที่จั่วฟาน จั่วฟานขัดจังหวะและพูดขึ้นในทันที ใช่ ข้าแอบอ้างคำสั่งของเขา แต่ท่านก็ต้องเข้าใจด้วยว่ากฎจะลงโทษกับพวกท่านทุกคน นั่นก็เป็นเพราะว่าผู้อาวุโสและกงเฟิงของสำนักภายในนั้นไม่ได้ออกมากับข้าเหมือนกับพวกท่านยังไงล่ะ <laughs> ในตอนนี้เซี่ยหวูเหย่นั้นได้สูญเสียความไว้วางใจในตัวของพวกท่านไปหมดแล้ว และพวกท่านก็อย่าได้ลืมไป ตอนนี้สำนักมารนั้นมีหินศิลาศักดิ์สิทธิ์อยู่หนึ่งหมื่นก้อน ภายในระยะเวลาหนึ่งร้อยปี จะมีผู้อาวุโสและกงเฟิงเกิดขึ้นมากมายเพื่อทดแทนพวกท่านทั้งหมด และอย่าได้ลืมไปว่าพวกท่านนั้นคือผู้อาวุโสและกงเฟิงของห้องคนรับใช้ชั้นยอดของข้า นั่นก็หมายความว่าท่านได้ถูกทำเครื่องหมายไว้แล้วว่าท่านคือคนของข้า พวกท่านไม่สามารถที่จะหลบหนีไปได้ พวกท่านไม่สามารถอ้างได้ว่าพวกท่านไม่เกี่ยวกับข้า หากเซี่ยบูเหย่คิดว่าข้ากำลังจะก่อกบฏ พวกท่านก็ไม่สามารถที่จะหนีไปได้อย่างแน่นอน เขาจะต้องกวาดล้างพวกท่านในไม่ช้าก็เร็ว และในที่สุดสำนักมารก็จะกลายเป็นโลกของเซี่ยบูเหย่และสำนักภายในของกงเฝิงฉือ เพราะพวกเขากลัวว่าพวกท่านจะก่อกบฏและพลังของพวกเขาจะหายไป ดังนั้นพวกเขาจึงต้องรีบกำจัดพวกท่านไปให้เร็วที่สุด ทุกคนอดไม่ได้ที่จะร่างกายสั่นไหวเมื่อได้ยินคำพูดอันเร่าร้อนของจั่วฟาน แม้ว่าจะมีความไม่เต็มใจในดวงตาของพวกเขา แต่ในขณะนั้นเอง กงเฝิงไปก็ได้ยืนขึ้นและพูดว่า เอาละทุกคนฟังข้า สิ่งที่พ่อบ้านจั่วพูดนั้นสมเหตุสมผล แม้ว่าพ่อบ้านจั่วจะหลอกเราในครั้งนี้ แต่อย่าลืมไปว่าพวกเราก็ได้รับผลประโยชน์จากห้องคนรับใช้ชั้นยอดของพ่อบ้านจั่วด้วย นั่นเป็นผลงานของพ่อบ้านจั่ว พวกเราและพ่อบ้านจั่วนั้นเป็นตั๊กแตนบนเชือกเส้นเดียวกัน ดังนั้นพวกเราไม่สามารถที่จะหลบหนีได้ หากพวกเรากลับไปที่สำนักมารในครั้งนี้ แล้วเจ้านิกายไม่ทำอะไรพ่อบ้านจั่ว นั่นก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น และพวกเราก็ไม่ต้องก่อกบฏในครั้งนี้ แต่หากเจ้านิกายยืนกรานที่จะลงโทษพ่อบ้านจั่ว นั่นก็เป็นเรื่องยากสำหรับพวกเราแล้วที่จะอยู่กันได้อย่างสงบสุขต่อไป อย่าลืมไปว่าพ่อบ้านจั่วเป็นผู้นำของเรา หากพ่อบ้านจั่วถูกกำจัดออกไป มันก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับเจ้านิกายที่จะกำจัดพวกเราด้วยเช่นกัน และพวกเราก็จะไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้อีกต่อไป ดังนั้น ดังนั้น ผู้อาวุโสและกงเฝิงในห้องคนรับใช้ชั้นยอด จึงต้องปกป้องพ่อบ้านจั่วให้ปลอดภัย ทันใดนั้นเองกงเฝิงฉีก็ได้ลุกขึ้นยืนและพูดว่า ใช่ กงเฝิงไปพูดนั้นถูกต้องที่สุดแล้ว ครั้งนี้พวกเราจะล่าช้าไม่ได้ เพราะพวกเรากำลังได้เปรียบเป็นอย่างมาก ในสงครามของสำนักซวนเทียนครั้งนี้ พวกเราก็ได้เห็นแล้วถึงความแข็งแกร่งของสกุลหลัว และพวกเราก็ยังได้เห็นถึง และพวกเราก็ยังได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของนายน้อยจั่วอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด หากเจ้าสำนักยังคิดที่จะลงโทษพ่อบ้านจั่ว นั่นก็เป็นเรื่องสมควรแล้วที่พวกเราจะเปลี่ยนเจ้านิกาย พวกเราจะต้องมีความเด็ดขาด ความเมตตากรุณาของผู้หญิงนั้นจะนำพาพวกเราไปสู่ความตาย ความโหดร้ายของเจ้านิกายนั้นเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของทุกคนอยู่แล้ว ทุกคนอย่าได้ลังเลอีกเลย หัวใจของทุกคนอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้าน และจากนั้นทุกคนก็ได้พยักหน้าและหัวใจของพวกเขาก็เต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ ตามที่กงเฝิงฉีได้พูดไว้ ในตอนนี้พลังการต่อสู้ของพวกเขานั้นแข็งแกร่งมาก มันเป็นเรื่องง่ายที่จะทำลายสำนักของพวกเขาเอง หากพวกเขาปล่อยผ่านครั้งนี้ไป เมื่อสกุลหลัวจากไป และเซี่ยวูเหย่คิดที่จะกำจัดพวกเขาทีละคน พวกเขาก็จะกลายเป็นปลาบนเขียงที่พร้อมจะถูกเชือด ดังนั้นนี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาลังเลอีกต่อไปแล้ว เมื่อเห็นการแสดงออกของทุกคนที่แน่วแน่ กงเฝิงฉีก็ได้หันไปมองที่จั่วฟาน และหัวเราะเบาๆ นอกจากนี้พ่อบ้านจั่วก็ได้ต่อสู้กับเจ้าสำนักซวนเทียนมา ทุกคนก็ได้เห็นแล้วถึงความแข็งแกร่งของพ่อบ้านจั่ว พ่อบ้านจั่วนั้นสามารถที่จะต่อสู้กับเซี่ยหวูเหย่ได้ และพ่อบ้านจั่วก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่จะเป็นเจ้านิกายของสำนักมารของพวกเรา <laughs> เจ้าสำนักจัว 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 ตอนนี้ในหัวของทุกคนของสำนักมารก็ได้เปลี่ยนเจ้านิกายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทุกคนก็ได้คิดเอาไว้แล้วว่าพวกเขาจะก่อกบฏเพื่อที่จะเปลี่ยนเจ้าสำนักของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงได้ทำความเคารพต่อเจ้าสำนักจั่วของพวกเขาล่วงหน้าเลย จั่วฟานเลิกคิ้วของเขาขึ้นและเหลือบไปมองที่กงเฝิงฉี ทั้งสองมองหน้ากันและพยักหน้าเล็กน้อย จั่วฟานอดไม่ได้ที่จะหัวเราะและพูดดังๆพร้อมกับโบกมือว่า เอาละทุกคนฟังคำสั่ง เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้กับสำนักมาร รับทราบ ทุกคนประสานหมัดและจิตวิญญาณในการต่อสู้ในครั้งนี้นั้น ก็มีมากกว่าในการโจมตีสำนักซวนเทียนซะอีก นั่นก็คือจิตวิญญาณของการก่อกบฏ สงครามกลางเมือง และในครั้งนี้พวกเขาจะต้องไม่แพ้ เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ หยางชา หยินชา และกุยชา ก็อดไม่ได้ที่จะลูบหน้าผากของพวกเขาและถอนหายใจออกมา โอ้ย บูเย การที่ปกตินั้นเจ้าทำอะไรรุนแรงกับพวกเขา ดูสิตอนนี้มันเป็นยังไง พวกเขาคิดที่จะก่อกบฏกับเจ้าแล้ว เจ้ายังคิดฝันว่าเจ้าจะเป็นเจ้าสำนักได้อย่างสบายๆอีกอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่รู้จะช่วยเจ้ายังไงดีเลยทีนี้ เฮ้ย หยางชาอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวและมองไปที่ผู้คนพร้อมกับพยายามคิดหาทางออกให้เซี่ยวูเหย่และจั่วฟาน เพราะยังไงจั่วฟานและเซี่ยวูเหย่นั้นก็เป็นเพื่อนของเขาทั้งคู่ แล้วข้าควรจะช่วยใครดีละเนี่ย นี่มันเป็นการก่อกบฏที่ชัดเจนเพื่อที่จะยึดอำนาจของสำนักเลยนะเนี่ย ในทางกลับกันที่สำนักมารค่ายกลของสำนักมารก็ได้เปิดออก และเซี่ยวูเหย่ก็ได้เดินเข้าไปด้วยใบหน้าที่มีความสุข แต่เขานั้นไม่ได้รู้เลยว่าตำแหน่งของเขาในฐานะเจ้าสำนักนั้นได้พังทลายลงแล้ว ท่านเจ้าสำนักกลับมาแล้ว ท่านเจ้าสำนักกลับมาแล้ว ชายสองคนได้วิ่งเข้ามาในสำนักและประกาศข่าวดี เซี่ยวูเหย่ได้เดินเข้ามาในสำนักอย่างภาคภูมิใจ เห็นได้ชัดว่าเขาได้รับการสนับสนุนอย่างมากมายจากภายนอก และเขารู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเขาได้ก้าวเข้าไปในสำนักสองสามเก้าเขาก็ขมวดคิ้วด้วยความสงสัยและมองไปรอบๆ เฮ้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมวันนี้สำนักถึงได้ดูเงียบนักเล่า มีคนแค่ไม่กี่คนในสำนักเท่านั้นเอง ท่านเจ้านิกาย ท่านเจ้านิกาย และในตอนนั้นเองกงเฝิงฉือก็ได้บินออกมาพร้อมกับผู้อาวุโสไม่ถึงร้อยคนของสำนักภายใน หลังจากที่ได้พบกับเซี่ยวูเหย่เขาก็ได้รีบโค้งคำนับและพูดว่า ท่านเจ้านิกายกลับมาแล้ว ข้าขอโทษที่ข้าได้นำผู้อาวุโสของสำนักภายในมาทำความเคารพท่านอย่างล่าช้า เซี่ยวูเหย่มองไปที่ทุกคนด้วยความสงสัย ทำไมมีเพียงพวกเจ้าแค่ไม่กี่คน แล้วผู้อาวุโสกับกงเฝิงคนอื่นๆ กับสาวกของนิกายหายไปไหนกันหมดล่ะ เอิญท่านเจ้านิกาย ไม่ใช่ว่าท่านให้พ่อบ้านจั่วพาพวกเขาออกไปข้างนอกอย่างนั้นเหรอ พวกเขายังไม่กลับมาที่สำนักเลยนะ กงเฝิงฉือแซงทำเป็นไม่เข้าใจและตกตะลึง เซี่ยหวูเหย่ตกตะลึงและเบิกตาของเขากว้าง จั่วฟาน อะไร ไม่ใช่ว่าเขาจากไปแล้วอย่างนั้นเหรอ เขากลับมาอีกทำไม แล้วเขาพาผู้อาวุโสกับกงเฝิงไปไหน ฮะ ก็เขาบอกว่ามันเป็นคำสั่งของท่าน แล้วเขาก็ถือป้ายเจ้าสำนักของท่านอยู่ด้วย กงเฝิงฉือแซงทำเป็นตกตะลึงแล้วพูดขึ้นว่า นี่มันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากเลยนะ จั่วฟานใช้ป้ายคำสั่งของท่าน พาผู้อาวุโสและกงเฝิงระดับสูงของนิกายออกไป ชายชราก็คิดอยู่แล้วเชียวว่ามันแปลกๆ ข้าจึงไม่ให้ผู้อาวุโสของสำนักภายในไปกับเขา แต่ท่านรู้ไหมว่าในห้องอเนกประสงค์ชั้นยอดนั้นมีแต่คนของเขา และทันทีที่เขา และทันทีที่จั่วฟานเอ่ยปาก พวกเขาก็ตามจั่วฟานไปทันที เฮ้ย ข้าไม่รู้จริงๆว่าจั่วฟานกำลังพาพวกเขาไปที่ไหน ในขณะที่กงเฝิงฉือพูด เขาก็ได้เหลือบตาไปมองที่เซี่ยวูเหย่ใบหน้าของเซี่ยวูเหย่นั้นมืดมนและกำหมัดแน่น ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่ากงเฝิงฉืออดไม่ได้ที่จะเย้ยหยัน เอาล่ะ ถึงเวลาแล้วที่เสือสองตัวจะต้องต่อสู้กันเอง ฮ่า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 